ตับพี่น้อง อืม มันแตกเปาะแปะเปาะแปะ สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ทุกคนครับพี่น้องมาเมื่อนี้ ได้ติบเขามาแล้วพี่น้อง มาจุมาจุ เอิกบักเผา เอิกบักเผาเสือฮ้องไห้พี่น้องก่อนอื่นผมขอ ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนเด้อ เด้อครับ กินนำกันเด้อครับ ขอจัดวิวปังๆ โอ้พี่น้อง <laughs> ฝนตกหากระเซา ตอนแรกเอามาตั้งแล้วพี่น้อง ตั้งแล้วบัดนี้ ฝนตกเลยเก็บมามาใหม่บัดนี้ เอิกบักเผาพี่น้อง ส่วนแข็งๆเลยนะ แซ่บทุกหมองเลยแหละ ตับพี่น้อง มันแตกเปาะแปะเปาะแปะ ดังไฟดังไฟหาแบบ ดังไฟย่างเสือต่อไปน้อง เอาเทื่อมันกระดูกมันก็แข็งแข็ง สามสิบกีบกับตับในหวานขนาดพี่น้อง มันเปลือก อืมอิ่มพอดีพี่น้อง กินหลายไม่ได้เมนูเนี่ย มันจะอืดท้อง ครับคลิปนี้ก็ขอโทษขอให้คนที่มากินดิบด้วยครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่าทั้งหมดได้ เสือและก็ตับ สามสิบกีบมาสู่พี่สู่น้องนะครับ ส่วนเสือตัวนี้ผมจะไปย่างครับย่างสู่ ลุงสู่พ่อสู่แม่กินได้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม